อยู่กับ Minecraft นะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยนะครับ กับ พี เอ็ม แซด อ่านะครับ วันนี้นะครับ อ่า ผมก็ได้เปลี่ยน skin แล้วนะครับ เป็น skin เดิมมาเลยแต่ไปทำมาใหม่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมา อ่า เปิดตัว skin ใหม่ในเล่นเซิร์ฟนะครับ ไปฉลอง skin ใหม่ในเซิร์ฟนะครับไฮนะครับ เพราะเซิร์ฟคนเล่นเยอะ รอแป๊บนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าร่วมเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ อ่า มันเสร็จเลยนะครับ ก็เข้ามาในอยู่ อยู่ในเซิร์ฟที่ชื่อว่าเซิร์ฟไฮนะครับ อ่า ผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า วันนี้นะครับก็จะไปฉลอง skin ใหม่ อ่า ตัวที่นี้นะครับ ผมชอบเล่นมากเลยครับ งั้นผมขอ เอาล่ะผมขอเลือกเป็นสามคน อ่ะ แล้วเราก็เริ่มเลยนะครับ โอเค เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อุ๊บ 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 กระโดดไม่พอ กระโดด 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 เออกระโดด กระโดดอีก มาแล้วครับ เข้าร่วม เข้าเซิร์ฟแล้ว โดยมีผู้เล่นนะครับ เราก็เซิร์ฟนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการ อ่า เก็บทองนะครับ เก็บทองที่มัน อ่า ให้มานะครับ โดยเราต้องเก็บทองนะครับ แล้วก็พาไปแลกกับ อ่า ตรงนั้นนะครับ มันจะมีจุดขายอยู่ ก็คือจุดขาย สวัสดีเพื่อน อ่า จุดขายบล็อกนะครับ เราก็ต้องทำการไปซื้อนะครับ เพื่อปกป้องอาณาเขตที่เป็นกล่องแบบนั้นนะครับ อ่า ดูเพื่อนกำลังดูอยู่นะครับ ผมก็ทำการไปที่นี่นะครับ แล้วก็ปั๊มบล็อกก่อน อาณาเขตของเราก่อนนะครับ โอเค โอเค เราทำการ อ่า ปกป้องศูนย์กลางของเรา อ่ะ พูดง่ายๆคือศูนย์กลางนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ อะไรเนี่ย ใครตาย อ่า แล้วก็ทำการแบบนี้ วางแบบนี้นะครับ โดยเดี๋ยว โดยเดี๋ยวขั้นที่สองนะครับ ก็คือทำการ อ่า ไงวะ ทำการ อ่า ยังไงวะ สร้างให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ เฮ้ย ทีม ทีมเหลืองมา ทีมเหลืองมา ทีมเหลืองมาครับ What the ทีมเหลืองมันเกือบจะทำลายเราได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ เรา เราต้องอัปเกรดเลยนะครับ ตอนนี้ แต่เรายังมีทองไม่พอ เราก็ต้องมีทองเยอะกว่าเดิม โอ้ ขอบคุณเพื่อน แต่ตอนนี้นะครับเราก็ต้องปกป้องอ่าศูนย์กลางของเราให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนเรานะครับกำลังอ่าซ่อมจุดศูนย์กลางอยู่นะครับ เราก็ ซ่อมจุดศูนย์กลางเนี้ย เดี๋ยวผมก็จะเฝ้าอ่ารักษาการให้ สวัสดีเพื่อน โอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้โอ้มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันแตกตายแล้วครับตายแล้ว เรารอดปลอดภัยเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แตกแล้วครับแตกแล้ว ตาย นี่นะครับเราก็กลับมาอยู่ในอ่าเกมเดิมนะครับ โอเค อุ้ยเพื่อนตกไปแล้วหนึ่งคน วัดเดอะ ติดบล็อก กระโดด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 แบบช้าๆเฮ้ย Energy สี่ศูนย์สี่นี่ ไม่ตายนะครับ โอเคเรามาอยู่ในอ่าเซิร์ฟ เกมเดิม เดี๋ยวในจุดจุดไอ้นู้นเลยวะ ผมก็ทำการเก็บก่อนนะครับ ชวบ เออเพื่อนเพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อนทำอะไรอ่ะ What the เพื่อนเขาทำอะไรอ่ะ What ครับครับ เพื่อนเพื่อนเอาเอาฉันให้ สลับที่กัน เพื่อนมาเพื่อนมันแตกมันแตก มันตกไปเลยนะครับเราก็ทำการอ่าเตรียมตัวเลยนะครับมันมันกำลังมาบุกเราเลยเป็นจำนวนเยอะเลยนะครับ ผมก็ทำการ ทำการป้องกันเลยนะครับ ป้องกันอาณาเขตศูนย์กลางของเรา เอาเพื่อนทำต่อเลย เอาเพื่อนฉันให้ ฉันให้เอา มันมาอีกแล้วเพื่อนมันมาอีกแล้ว มันตีออกตีตีอย่าตีอย่าตีอย่าตีโอ้ยโอ้ยเราเราเข้าเข้าตรงกลางไม่ได้ โอเคมันแตกแล้วนะครับ มันแตกแล้ว ผมเป็นคนกากที่สุดเลยดูแล้ว <laughs> เอาละทำการคุ้มกันเลยนะครับ พอมันตายไปอีกแล้วมันก็ต้องมาจัดการเราอีก นั้นเราก็ต้องทำการอ่าสร้างเกราะนะครับ ไม่ใช่สร้างเกราะ โอเค มีอาวุธเท่าไหร่อ่ะ ห้าโก อ่า มันห้าโกเท่ากับ เออคำนวณแป๊บ ไม่ต้องคำนวณแล้ว เออ เราก็ต้องทำการ อ่า ไปซื้อดาบเพื่อป้องกันนะครับ อ่า โอเค ได้ดาบมาแล้ว ทีนี้เราก็ต้องทำการ อ่า ดูศัตรูนะครับ ว่าศัตรูมาอีกไหม เดี๋ยวตรงนู้นนะครับ เขากำลังทำ เขากำลังขุดบล็อกออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นฝ่ายคุ้มกันให้ stage เดี๋ยวผมก็ต้องทำ stage สองนะครับ ที่ชูมันมาอีก อู้ ตรงนู้นมี diamond ตรงนู้นมี diamond นะครับ ผมก็ไปเอาของเลยดีกว่า โอ้เช็ดต้องปั๊มของก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปปั๊มของแป๊บหนึ่งนะครับ อือฮึทำการ อ่า ปั๊ม เออ โอ้ อะไรเนี่ย มันคืออะไร เอ่อ เราลองใช้ก่อนดีกว่า มาแบบนี้เหรอ อู้ มันสร้างมาให้เราเลย อู้ สุดยอดเลย โอเค ผมจะสร้างยังไงเดี๋ยว นั้นเรา โอ้ย เสียว เดี๋ยวเพื่อน ไปทางไหนอะเออ ผมว่าวางแบบนี้ครับ ดีกว่า ตรงนู้นมี diamond นะครับ อ่ะ ไปเอาเลย ผมได้มาหก เราต้องการเท่าไหร่วะ สิบสอง สิบสอง ใช่ใช่ เราต้องการสิบสอง แต่ตอนนี้มันยังไม่ drop ออกมานะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ
เฮ้ย ตรงนู้นมี diamond อีก อะไรเนี่ย อยู่เต็มเบอร์สเบอร์
อัปเกรด ตอนนี้ทีมตรงนู้นนะครับ ทีมเสียอะไรไม่รู้นะครับ อยู่อยู่อีกฝั่งนะครับ ตอนนี้ทีมเรากำลังอ่าไปบุกทีมเพื่อนอยู่นะครับ ไม่มีใครคุ้มกันอยู่ Falling โอเคโอเค เราต้องการ สิบสอง แต่มันให้ช้ามากนะครับ ไดมอนด์มันจะช้ากว่า อ่า พวกโกรอีกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เออ มันช้า เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ อ่า โอ้ ไม่ต้องดีกว่า เดี๋ยวผมดูก่อน ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ดู นู่นนู่นนู่นเพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อนเรากำลังโดนโจมตี เรา เพื่อนตรงนู้นมี emerald เราควรไปเอา emerald โอเค ครบ สิบสอง แล้ว ไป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 เอาเกราะ โอเคผมรีบกระโดด ผมก็ทำการเก็บ ผมก็รีบเลยนะครับ รีบรีบ เอ่อ เราเอาชุดเกราะ โอเค แล้วเราก็เก็บชุดเกราะ เก็บสิ เก็บ เก็บ เฮ้ย เราเก็บก่อน แล้วตอนนี้เราต้องการอะไรอีกอะ ดูก่อนสิ สาม แต่ตอนนี้ เอมเมอรัลด์ มันอยู่อีกด้านหนึ่งของ เรามาปกป้องเมืองของเราก่อนดีกว่า เอ่อ เราก็ทำการ เอ่อ เอาบล็อก บล็อกนี้มันใช้งานไม่ได้ นั้นเราทำการเอาที่ขุดดีกว่า โอเค ขวาน โอเค ผมช่วยต่อทางไหม ต่อไปเลยเพื่อน ต่อไปเลย ต่อไปเลย ใช่ใช่ เดินมาเลย อ่า รีบไปเอา Emerald เร็วที่สุดนะครับ เพราะตอนนี้อีก โอ้ เชิด ตีตี ตอนนี้นะครับผมได้คิวไปหนึ่งคนเลยนะครับ ตอนนี้ทีมสีเหลือง เดี๋ยวผมเก็บ อ่า Emerald Diamond ก่อน แล้วทีนี้เรา โอเคเพื่อน โอเค สุดยอดเพื่อน ช่วยช่วยเลยเพื่อนเพื่อน ลงไปได้เหรอ thank you เลยมัดเลย ตายอีกครั้งนะครับ ไปก่อนเลยเพื่อนไปก่อนเปิดก่อนเลย หลังจากนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ เอาละ ไปกันต่อได้เลย เปิดก่อนเลยเพื่อน ผมตีอยู่ผมตีอยู่ ผมตีอยู่ผมตีอยู่คุบกันอยู่คุบกัน โอเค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 ตอนนี้โอเคโอเคโอเคผมไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้ลืมเลยเลยครับว่าอัดอยู่ โอเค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 มันยังไม่รอดโอ้ยโอ้ยเราโดนรุมเราโดนรุม เรารีบเรารีบเรารีบเดินก่อนเรารีบเดิน รีบวิ่งนะครับรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง โอเคโอเค ไม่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 เออ เอ้ย มันติดคูลดาวอยู่ไหมเนี่ยโอเคเรายังเรายังยัง ยังรอดนะครับยังรอดยังรอด โอเคโอเค โอเคเรายังรอดอยู่ ทีมนู้แตกไปแล้วนะครับ เออเราต้องการอะไรวะดาบเออใช่ใช่เราต้องการดาบแล้วก็อะไรอีกอะ เกราะ โอ้ชิตมันขาด ฉันต้องการอีกหนึ่งฉันต้องการอีกหนึ่งใช่ใช่ และทีนี้เราก็ต้องไปที่อ่าลุงคนนี้แล้วก็ซื้อเกราะ เฮ้ยเดี๋ยว เราใส่ชุดอ๋อเราใส่ชุดนี้แล้วเราไม่ต้อง เอ่อ เราก็ต้องแค่เอา พวกบล็อกออกมานะครับ ตอนนี้ตอนนี้พวก มาเร็วมาเร็ว ทำอะไรเพื่อน โอ้เช็ด มันจะยิง โอเค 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 ยังรอด ยังรอด โอเค มัน มันทำสูงขึ้น มันทำสูงขึ้น ป้องกันเยอะขึ้น อาจจะ อาจจะมา อ่า ยังไงวะ อาจจะมา จักอี อุ้ย ไปไหนนะ เพื่อน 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 ช่วยที ช่วย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ไปช่วยคุ้มกันเขาที <laughs> เออ ไปอยู่ไหนแล้ว วางนี้ ไปอยู่ไหนแล้ว โอ้ สูงริบลิ่วเลย อยู่ไหนเนี่ย อ้าว ตกไปตายแล้ว เฮ้ย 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 ผมได้ยินเสียง ผมต้องรีบเอาขนแกะออก เฮ้ย แต่ได้ยินเหมือน โอเค โอเค รีบ รีบมา รีบกะ รีบมา รีบไปนะครับ รีบมา รีบไป ตอนนี้เพื่อนเรากำลัง อุ้ย อุ้ย จัดการเลยเพื่อน จัดการเลย อุ้ย อุ้ย มันลิงลง What the ฆ่าเลยเพื่อน ฆ่าเลย เอ้า ตาย ไม่ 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 ขอลงก่อน เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้น แวบ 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 ยิงเลยเพื่อน ยิงเลย ยิงเลย ยิงเลยสิ ยิงเลย ยิงเลย ยิงเลยสิ ยิงเลย ยิงเลย อุ้ย จัดการเลย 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 มันไม่ มันไม่รอดแน่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ ขอซื้อนู่นก่อน อุ้ย ตก ตกใจมากเลยเมื่อกี้ <laughs> ตกใจ ตกใจ เปิด เปิดคลิปมานี่คือ อู้ อู้ หาใน อู้ ผมต้องการอีก เพื่อน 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 ช่วยหน่อย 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 ที่จริงไม่จะไป แต่มันอยู่ในทีมนะครับ อ่า มันเล่นอยู่ในทีม เอาละ อุ้ย เราต้องการดอกธนู โอเค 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 เราพร้อมแล้ว โอเค โอเค เราพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว มันอยู่ไหนนู่น ทีมเราชนะแล้วเหรอ ยังเกมไม่โอเวอร์นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบสองโก เอ่อ เราต้องการอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมนะ เอ่อ เราต้องการดอกธนู ใช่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  ดอกธนู ดอกธนู ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปั๊มของได้ดีมากเลย ผมบอกไว้ก่อน ถ้าใครยังเล่นไม่ถนัดนะครับ อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงปั๊มของที่ดีที่สุด เพราะว่าคนนั้นจะเริ่มไม่ เออ มันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ยิงหัว ยิงหัว เออ เอาเพื่อน โทษที โทษที ชิบหายแล้ว เฮ้ย ลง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 เออเราต้องการของให้ได้เยอะที่สุดเลยนะครับ ช่วงนี้ คือเราต้องปั๊มของแล้วนะครับ ตอนนี้ คือผมยังไม่มี Emerald งั้นปั๊มของเลยนะครับ ปั๊มของที่เรามีอยู่ โอเค เราพร้อมไหม เรามีอ่าดอกธนู สี่สิบเจ็ด ตอนนี้เราต้องหาไอ้หมอนั่นนะครับ ไอ้ไอ้ตัวที่เป็นตาโตๆ ใช่ครับ โอเค โอเค ตอนนี้มันอยู่ไหน Emerald อยู่นู่น เออ ถ้าผมลงไปแล้วไปตรงนู้นได้ไหมอะ มันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย ไอ้ตรงนู้นมา ฝั่งนี้สีแดง ฝั่งนี้เราจัดการไปแล้ว เอาลงไปดิ โอเค ไปได้ ไปได้ โอ้ ชิต ผมต้องไปเก็บ Emerald นะครับ โอเค ผมถ่ายคลิปไปเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสาม ก็เยอะใช้ได้แล้วแหละ เดี๋ยว Emerald มันไม่ drop โอเค โอเค ตอนนี้ อ่า ผมคิวได้แค่หนึ่ง ไอ้ย ผมคิวได้หนึ่งคน อ๋อ นู่นทีมสีฟ้าอยู่ฝั่งนู้น ทีมสีฟ้า ถ้าผมไปตี เข้าไปตี อ้าว มันแตกไปแล้ว หายไปไหนแล้ว คนหายไปไหนอ่ะ ตอนนี้คนยังอยู่ครบนะครับของผม เราแลกของฝั่งน้ำเงินก่อนแล้วกัน โอ้โห ยี่สิบแปด emerald โกหกกันชัดๆ เราก็ต้องไป อ่า ซื้อ emerald เดี๋ยว อ๋อ เพื่อนเรา ขอบคุณ ขอบคุณ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ต้องไปปั๊มของ อุ๊ย เพื่อน เป็นอะไรไหม เออ เราต้องไปปั๊มของแล้วตอนนี้ อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยว นั่นไง นั่นไง นั่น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 ต้องไปตี ต้องไปตี อ้าว โดดเฉย นู่นมันอยู่ฝั่งนู้นครับ มันอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้เราต้องเก็บ Emerald โอเค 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 ตอนนี้เรา Emerald มันดองเอาไว้เยอะมากเลย ยี่สิบ สิบเก้า ตอนนี้ Emerald เราต้องการอีก โอเค มัน drop แล้ว โดยจำนวนการ drop มัน drop ทีละหนึ่งนะครับ ไม่ drop เยอะกว่านี้แล้ว เอาละ ผมต้องการอีกอันนะ ต้องการอีกอัน อ่า กินแอปเปิลทองนี่ โอเค โอเค ตอนนี้เรามี ยี่สิบสอง Emerald เราต้องการอีกหนึ่ง Emerald ให้ได้ ยี่สิบสาม Emerald โอเค ตอนนี้เราได้ ยี่สิบสาม Emerald แล้ว โอเค โอเค เลย โอเค โอเค เราต้องไปดักหน้ามัน โอ้ย ไม่ เล่นอีกเกมไหม ผมว่า เอ่อ เล่นอีกสักเกมก็ได้ เอา สักเกมเป็นปิดคลิปนะครับ โอเค อีกสักเกมเป็นเพื่อการปิดคลิปนะครับ ก็เกมอะไรเดียว เกมนี้ดีกว่า เกมวิ่ง อ่า เป็นการปิดคลิปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มีคนเล่นเยอะ โอเค โอเค เอ่อ สวัสดีเพื่อน อ้าย โดนผิด อุ้ย โดนผิด อ้าย โอเค เข้าโลก เอ้ย เดี๋ยว นั่นอะไรนะ นั่นอะไร เดี๋ยว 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 นั่นอะไรอะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ผมได้เป็นคนดู yes yes ผมได้เป็นคนดู เราก็ตามดูแต่ละคนเลยนะครับ ว่าเขาวิ่งกันยังไงให้มันเร็วนะครับ อ่า ดู ดูกัน โอเค โอเค ตอนนี้นะครับ ก็เขากำลังวิ่งอย่างรวดเร็วนะครับ ผมก็รีบวิ่งตาม อ่า เดี๋ยว เราเป็นตัวอะไร อ๋อ เราเป็น เขาดูคนดูวิ่งนะครับ อ่า คนนี้เขาวิ่งไปสูงมาก โอ้ เขาวิ่งกันยังไงวะ เดี๋ยว เขาวิ่งกันยังไง เดี๋ยว เขาวิ่งกันยังไงวะ วิ่งกันเร็วมากเลย เหมือน The Flash เลย โอเคเนี่ย เส้นชัยเราผมไม่เคยเห็นเส้นชัยมาก่อนเลย อ่า คนแรกเขาเข้าเส้นชัย คนที่สอง คนที่สาม หลายคนว่ะ ผู้ใครนั่นนะ แปด เก้า นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก สี่สิบกว่านาทีนะครับ โอ้ โอ้ โหดจัด โหดจัด มันติดคูลดาวน์อยู่นะครับตอนนี้ โหดจัด โหดจัดครับ โอเค โอเค ตอนนี้ที่ โอเค โอเค ตอนนี้ยังเหลืออีก สิบสี่ นาที สิบสี่ วินาที ไม่ใช่ สิบสี่ นาที ดูนะครับ ผมอยากดูว่าเขาวิ่งกันยังไง เอ่อ เพราะผมวิ่งไม่ค่อยเป็น <laughs> วิ่งแบบช้าสุดไปตายอยู่ข้างหน้า โอเค มันจบเกมแล้ว เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ อ่า ผมว่าแล้วต้องเป็นคนนี้ที่ชนะ ใช่ใช่ เอาล่ะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้มากกว่านี้นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บายบาย สวัสดีครับ เย้